สวัสดีครับผมชื่อนินจาครับ ครับ
ชื่อพีครับ
เออ
พีครับ ผมชื่อพีครับ
โซฟีครับ
ครับ
สวัสดีข้าวครับ
มองกล้องเอาใหม่มองกล้อง ชื่อก้าวครับ
ชื่อก้าวครับ สวัสดีค่ะ
ชื่อก้างค่ะ
ชื่อกังค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปค่ะ
บ๊ายบายอ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อลีโอครับ
ชื่อดีโอ
มองกล้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อดาเดต้าสายว่าค่ะ
บ๊ายบายกล้องทีนึง Are you ready? ขออีกหนึ่งทีแบบไวๆหนึ่งสองสามเริ่ม เสือ นกยูง ม้า นก ปู ม้าลาย ยีราฟ สุนัข กวาง ลิง ปลา แพน โอ๊ย จระเข้ ฉลาม หมี เต่า นกฮูก ค้างคาว จิง เสือ สิงโตเอาหมดแล้วสิงโต โอเค เดี๋ยวเรามานับเลขกันก่อนตัวนี้คือเลข หนึ่งพูดตามหนึ่ง one e โอเค ต่อไป สอง สอง two er โอเค ต่อไปเลขอะไร สาม สาม three สาม ต่อไป เลขอะไร สี่ ซื่อ number four ต่อไปเลขสุดท้ายเลข เลขอะไร เลขห้า five อู โอเค ประมือหนึ่งครั้ง แตะไหล่หนึ่งครั้ง แตะไหล่หนึ่งครั้ง จับหัวหนึ่งครั้ง จับหัว กอดอก โอเค ยืดหลัง ช่วยกันดู ชี้ที่รูปควายนะคะ ชี้ที่ตัวหนังสือควายแล้วเลื่อนมาดู เอ๊ะอันไหนเป็นควาย อันนี้ไง วงกลมได้เลยนะคะเด็กๆ หนู อ่ะเลื่อน เอ๊ะรูปภาพหนูอยู่ตรงไหนนะ แล้วให้เด็กๆวงกลมที่รูปภาพอันนั้นเลยนะคะ ข้อต่อไปพูดตาม เสือ เสือ โอเคอ่ะเลื่อนดู เอ๊ะรูปไหนรูปเสือนะ แล้วก็วงกลมที่รูปภาพได้เลย Good job เก่งมากเลยนะคะ เก่งมาก ข้อต่อไปค่ะ คำศัพท์ต่อไป ชี้ก่อนทุกคนเอานิ้วชี้จิ้มเข้าไปที่ตัวหนังสือ อ่าพูดตาม เต่า เต่า อ่ะเลื่อนดูเอ๊รูปไหนรูปเต่านะอ่ะวงกลมเลย วงกลมภาพข้อไหนที่มันเป็นเต่านะคะ ดูดีๆนะ สุดท้ายอันสุดท้ายแล้วพูดตาม นก นก อ้าวเลื่อนดูรูปไหนมันนกล่ะ อุ๊ย มีคล้ายๆกันด้วย ฉะนั้นดูดีๆนะ ดูดีๆนะ อันไหนเป็นนกนะ อย่าผิดนะ วงกลมไว้นะ โอเค นี่นะคะ การบ้านนี่นะคะ ให้เด็กๆ ดูที่ใบงาน ระบายสีให้สวยงามแล้วก็เขียนตามรอยประนะคะ ดูตามคำศัพท์เอานะจ๊ะลูก แล้วก็ให้เด็กๆ วงกลม รูปภาพให้ตรงกับคำศัพท์นะคะ สามารถให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ